ประจำชาติมันไม่ใช่ต้มยำกุ้ง มันคือกระเพราหมูสับ ยกให้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเลยก็ได้ มันคือดรีมของรสชาติที่แท้จริงนะครับ นี่อร่อยมาก เปรี้ยวหวาน เค็ม เผ็ด อร่อยสัสๆแต่ผมชอบมากกว่าอาหารไทยก็คืออาหารตามสั่ง ผมอยากจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ว่าร้านอาหารตามสั่งในไทยถูกและก็อร่อยมากๆ ที่อเมริกันเวลาจะสั่งอะไรสักอย่างเราต้องสั่งตามเมนู คือเขาคิดอะไรทำอะไรแล้วก็ต้องกินตามนั้น เมืองไทยมีการโอเพ่นมากๆ ไม่มีการจำกัดจินตนาการแต่อย่างใดทั้งสิ้น ไม่มีกรอบที่เรียกว่าเมนู อยากจะกินอะไรก็ได้ การสั่งอาหารที่ไทยเป็นอะไรที่ custom สุดๆ
ผีเอาข้าวผัดหมูจานหนึ่งเอาหมูสับไม่เอามะเขือเทศไม่เอาหัวหอมเอาไข่ดาวไม่สุก
พี่พี่เอาสปาเกตตี้ผัดขี้เมาใส่ไส้กรอกกับไก่พิเศษถั่วฝักยาวแล้วก็ไข่ดาวไม่สุกเอาเอสขวดหนึ่งด้วย
ฟรีสไตล์สุดๆ ขนาด ห้าสิบ เซนต์ยังแรปไม่ได้ฟรีสไตล์ขนาดนี้เลย ทำอาหารบ้านๆแล้วเปลี่ยนไปทำอาหารอิตาเลียนได้อีก นี่มันสุดยอดเชฟตัวจริงชัดๆ เห็นความอิสระในการสั่งอาหารแบบนี้ บวกกับความสามารถขั้นสุดยอดของแม่ครัว ก็เลยลองสั่งบ้าง เออ น้อง น้อง มานี่หน่อยผมขอพิซซ่าคาโบนาร่าหน่อยครับ ขอแบบขอบบางกรอบนะ เพิ่มชีส ไม่เอาพริกหยวกนะ แล้วก็ไม่เอาแองโชวีด้วย
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เอ็มมานูเอล คานเคยกล่าวเอาไว้ว่า อย่ามีเรื่องกับคนที่ถือตะหลิวกับกระทะร้อนๆผมก็เลยสั่งอาหารที่คิดว่าทำง่ายที่สุดและก็เข้าใจง่ายที่สุด ไข่เจียว โอเค งั้นขอไข่เจียวที่หนึ่ง
กี่ฟอง หมูชิ้นหมูสับ เอาผักไม่ผัก นิ่มๆหรือเอากรอบๆราดข้าวหรือเป็นกับ
เฮ้ปวดหัวสัสๆ
เราจะกินนี่หรือจะกลับบ้าน เราจะแดกไม่แดก
การสั่งอาหารไทยทำไมมันยากขนาดนี้วะ หลังจากที่ผมสั่งอาหารตามสั่งหลายๆครั้งแล้ว ผมก็ได้เรียนรู้และก็ซึมซับวัฒนธรรมความคิดสร้างสรรค์ในการสั่งอาหารของคนไทย เพื่อที่จะได้อาหารหนึ่งจานมันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนมากกว่านั้น ผมจึงทุ่มเทและฝึกซ้อมในการสั่งอาหารอย่างหนักเพื่อสั่งก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม คราวนี้ผมเตรียมตัวไปดีมาก ผมจะสั่งด้วยความมั่นใจ เส้นเล็กแห้งเกี๊ยว ตอนนั้นผมสังเกตได้เลยว่า เด็กเสิร์ฟมีอาการเหวอเล็กน้อยในความโปรของผม ผมก็เลยโชว์เหนือด้วยการที่ว่าเอาลูกชิ้นเพิ่ม ไม่เอาผัก ไม่เอาถั่วงอก แล้วก็ขอโค้กด้วย
เล็กเกี๊ยวแห้งชิ้นไม่ผักไม่งอกโค้ก
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าระบบประสาทของเขาจะตอบโต้ได้รวดเร็วขนาดนั้น ยังกับสั่งการด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนที่สุดในโลกมีความใกล้เคียงกับขีดจำกัดของกล้ามเนื้อมนุษย์ แต่สุดท้าย มันก็เกิดเรื่องที่ผิดพลาดขึ้นจนได้ ถั่วงอก นี่คือจุดจบของแก อย่างนี้ต้องสั่งสอนบทเรียนให้ซะหน่อยแล้ว <laughs> แดกฟรีซะเลย เฮ้ย กูบอกว่ากูไม่เอาถั่วงอกไง จะ เอางี้เลยเหรอ โอ้ยปวดหัวชิบหาย มันมีประโยคนี้ครับ ร้านไหนยิ่งสกปรก ร้านนั้นยิ่งอร่อย เพียงแค่เห็นความเฉอะแฉะ ที่ที่อบอวลไปด้วยกลิ่น ความซกมกที่ท้าทายทุกหลักอนามัยของ ดับเบิลยู เอช โอ บอกได้เลยว่านี่คือร้านที่สั่งสมตำนานมาแล้วนับไม่ถ้วน นี่คือ Holy Grail ของต้มยำกุ้ง ผมรีบเดินตรงไปอย่างตื่นเต้นเลยล่ะ ผมรู้เลยว่า การมากรุงเทพของผมในครั้งนี้มันจะต้องคุ้มค่าที่ได้ลองต้มยำกุ้งร้านนี้ ผมตรงเข้าไปแล้วก็สั่งอาหารด้วยความมั่นใจที่สุดในชีวิต เฮ้ยน้อง ต้มยำกุ้งที่หนึ่งจัดมาดิ ขี้แตกไอ้สัตว์เอ้ย